ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งของภาคกลาง วัดโพธิ์ทองเป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้านมานานกว่า แปดสิบ ปี หลวงพ่อจันทร์ เจ้าอาวาสวัย หกสิบแปด ปี เป็นพระผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัย เป็นที่เคารพรักของคนทั้งตำบล ใครมีทุกข์ก็ไปหาท่าน ใครอยากทำบุญก็มาทำที่วัดนี้ วัดโพธิ์ทองตั้งอยู่บนที่ดอนเล็กๆ ติดริมคลองสายเก่า มีต้นโพใหญ่แผ่กิ่งใบ ให้ร่มเงาอยู่กลางลานวัด ด้านหน้า คือศาลาไม้หลังเก่า มีหลังคาสังกะสีที่แม้จะขึ้นสนิมบ้างตามกาลเวลา แต่ยังคงกลิ่นอายของความอบอุ่นในอดีต ด้านข้างคือ อุโบสถสีขาวเรียบ มีรูปปั้นพญานาคเลื้อยประดับอยู่สองข้างบันได เสียงระฆังดังกังวานยามเช้า เรียกชาวบ้านให้มาร่วมตักบาตร ทุกวันพระวัดจะคึกคักเป็นพิเศษ หญิงชายเฒ่าแก่ต่างห่อปิ่นโต หยิบข้าวปลาอาหารใส่ถาด เดินตามกันมาจากทุกซอยทางเข้า บ้างขี่จักรยาน บ้างพายเรือมาตามคลองเล็กๆ เพื่อมาทำบุญที่วัด เด็กๆวิ่งเล่นใต้ต้นโพ เสียงหัวเราะเบาๆ คลุกเคล้ากับเสียงสวดมนต์ของพระที่กำลังทำวัดเช้า กลิ่นธูปจางๆลอยปะปนในอากาศ ชาวบ้านบางคนก็นั่งฟังเทศน์ด้วยใจสงบ บางคนช่วยกันกวาดลานวัด เช็ดโต๊ะในศาลา หรือจัดดอกไม้ไว้หน้าพระประธาน ที่ริมกำแพงวัดมีร้านขายข้าวแกงเล็กๆของป้าออน หญิงวัยกลางคนที่คอยบริการน้ำชาและของหวานฟรีให้กับผู้มาวัด ไม่หวังผลตอบแทนใดๆ เพราะเธอเชื่อว่าการได้อยู่ใกล้วัดคือบุญอย่างหนึ่ง ในวัดมีพระจำพรรษาเพียงห้ารูป และเณรอีกสามรูป แม้จะไม่ได้ใหญ่โตเหมือนวัดในเมือง แต่ก็อบอุ่นและบริสุทธิ์เต็มไปด้วยศรัทธาจากหัวใจของผู้คนจริงๆ ที่วัดโพธิ์ทองไม่มีเสียงโฆษณาดัง ไม่มีป้ายเชิญชวนทำบุญแบบโอ่อ่า มีเพียงความเรียบง่าย และน้ำใจของผู้ศรัทธา ที่ร่วมกันหล่อเลี้ยงวัดด้วยความรัก ความสามัคคี และความจริงใจ ในช่วงห้าปีที่ผ่านมา วัดโพธิ์ทองเริ่มพัฒนาอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านต่างกล่าวขานกันว่าเป็นยุคทองของวัดนี้ หลังจากที่อยู่ในความเงียบสงบมานานหลายสิบปี ศาลาการเปรียญหลังใหม่ถูกสร้างขึ้นแทนหลังเก่า ซึ่งปลวกกัดจนไม้ผุพัง อุโบสถที่เคยมีรอยร้าวตามผนัง ก็ได้รับการบูรณะทาสีใหม่จนดูสง่างาม และตอนนี้วัดกำลังดำเนินการก่อสร้างเมรุเผาศพหลังใหม่ที่ใหญ่โต สะอาด และทันสมัย เพื่อใช้ในพิธีกรรมของชาวบ้านทั่วทั้งตำบล การพัฒนาเหล่านี้เกิดขึ้นภายใต้การดูแลของนายสมบูรณ์ ไวยาวัจกรของวัด ผู้รับหน้าที่จัดการบัญชีและติดต่อประสานงานกับชาวบ้านอย่างแข็งขัน สมบูรณ์เป็นชายวัยห้าสิบต้นๆ รูปร่างท้วม ผิวเข้มแบบชนบท แต่แต่งกายเรียบร้อยเสมอ ในเสื้อเชิ้ตแขนยาว กางเกงสแลกและรองเท้าหนังขัดมัน เขาเป็นคนพูดจานุ่มนวล น้ำเสียงหนักแน่น มีวาทศิลป์ดี จนใครๆก็รู้สึกเคารพนับถือ ในงานบุญประจำปี ไม่ว่าจะเป็นวันวิสาขบูชา เข้าพรรษา หรือทอดกฐิน สมบูรณ์จะเป็นคนแรกที่ไปถึงวัด และเป็นคนสุดท้ายที่กลับบ้าน เขามักเดินถือกล่องบริจาคพร้อมไมโครโฟน ประกาศเสียงดังฟังชัดอยู่กลางศาลา ใครอยากได้บุญใหญ่ เชิญสมทบทุนสร้างเมรุใหม่นะครับ บุญนี้แรงนัก ได้อานิสงส์ยิ่งใหญ่ในภพหน้า ผู้คนฟังแล้วก็พยักหน้าตาม บ้างก็เดินมาใส่ซอง บ้างก็วางเงินสดลงในกล่องใบโต พร้อมกับยิ้มให้สมบูรณ์ที่มักกล่าวขอบคุณด้วยความนอบน้อมว่า ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ขอให้ครอบครัวท่านเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพแข็งแรงทุกคน ทุกครั้งที่มีงานบุญจะมีป้ายไวนิลสีสดติดอยู่หน้าวัดว่า รับบริจาคสร้างเมรุใหม่วัดโพธิ์ทอง พร้อมรูปแปลนก่อสร้างและยอดเงินล่าสุดที่สมบูรณ์ เป็นคนรายงานในสายตาของชาวบ้านสมบูรณ์ คือคนดี ผู้เสียสละทำงานแทบไม่เอาค่าตอบแทนและรักวัดยิ่งกว่าบ้านของ ตนเอง เด็กเล็กๆ เรียกเขาว่า ลุงบุญ เพราะเห็นเขาปรากฏตัวในทุกงานบุญ บางวันก็เห็นเขาลงมือกวาดลานวัดติดไฟประดับหรือตั้งเต็นท์เองโดยไม่ต้องให้ใครสั่ง แม้แต่หลวงพ่อจันทร์ก็ยังไว้วางใจสมบูรณ์เป็นพิเศษ ถึงขั้นมอบกุญแจตู้เซฟของวัดไว้ให้เพราะท่านบอกว่า โยมสมบูรณ์คือคนของวัดโดยแท้ ไม่มีใครเคยตั้งคำถามกับความซื่อสัตย์ของเขาเลยตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ชาวบ้านไม่เคยรู้ คือด้านที่มืดกว่านั้นของชายที่ทุกคนเคารพ ไม่มีใครคิดระแวงแม้ว่าในช่วงปีหลังๆ สมบูรณ์เริ่มมีฐานะดีขึ้นอย่างผิด สังเกตจากเดิมที่ขี่มอเตอร์ไซคันเก่าเสียงดังแตรแหบแห้งกลายเป็นเจ้าของรถเก๋งสีขาวป้ายแดงยี่ห้อดัง ที่ขับมาจอดหน้าวัดอย่างสง่างามทุกเช้า บางวันเขาก็พาภรรยาแต่งตัวหรูลง จากรถมายืนไหว้พระในศาลา แล้วก็กลับขึ้นรถพร้อมถุงอาหารเต็มมือ บ้านของสมบูรณ์ที่เคยเป็นบ้านไม้ยกพื้นเก่าๆ หลังคาสังกะสีขึ้นสนิม กลับกลายเป็นบ้านปูนสองชั้นสีฟ้าอ่อน มีรั้วเหล็กดัดลายงามผ้าม่าน ผืนหนา และเครื่องปรับอากาศติดเกือบทุกห้อง ชาวบ้านเริ่มแปลกใจเมื่อเห็นเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆ ถูกขนเข้าบ้าน ทีละชิ้น โต๊ะ รับแขกไม้สักทีวี จอแบนขนาดใหญ่ ตู้เย็นสองประตู และมีแม้กระทั่งระบบกล้องวงจร ปิดติดอยู่รอบบ้านสมบูรณ์ มักอ้างว่า ลูกชายทำงานพิเศษออนไลน์ส่งเงินมา หรือมีญาติที่กรุงเทพมหานครให้ มาช่วยลงทุน ลูกสาวคนโตของสมบูรณ์ก็ถูกส่งไปเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังในกรุงเทพมหานครค่าเทอมปีละเป็นแสนชาวบ้านบางคน ที่ลูกหลานเรียนมหาวิทยาลัยรัฐยังต้องกู้กยศ ก็เริ่มมีคำถามในใจว่าเขาทำได้อย่างไร ภรรยาของสมบูรณ์เริ่มแต่งตัวดีขึ้น ใส่ทองคำเส้นโตสวมแหวนเพชรเม็ดใหญ่ บางวันก็เห็นโพสต์รูปทานอาหารร้านหรูในเมืองลง เฟซบุ๊ก พร้อมแคปชั่นว่า ทำบุญแล้วชีวิตดีขึ้นแบบนี้ ใครจะไม่อยากทำอีกล่ะคะ กระนั้นไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมาตรงๆ เพราะสมบูรณ์ยังคงทำหน้าที่ในวัดอย่างไม่ขาด ตกบกพร่อง แถมยังพูดจาดีใจเย็น และมีบุญคุณกับหลายครอบครัว ที่เคยให้คำแนะนำเรื่องงานบุญงานศพ หรือแม้แต่การขอความช่วยเหลือจากวัด บางคนถึงกับพูดว่า อาจจะเป็นบุญหนุนนะ สมบูรณ์ทำบุญมามากช่วยวัดเยอะ พระก็รักชีวิตเขาถึงดีแบบนี้ แต่คำถามเล็กๆ ก็เริ่มผุดขึ้นในใจของใครบางคนว่า หรือทั้งหมดนี้จะไม่ได้มาจากบุญ แต่มาจากเงินบริจาคที่ไม่มีใครเคยตรวจสอบ จนกระทั่งมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนทุกอย่าง เรื่องเริ่มขึ้นเมื่อ ยายแจ่มหญิงชราวัย เจ็ดสิบเก้า ปีเส้นผมขาว ดอกเหลานุ่งผ้าถุงลายเก่าๆ กับเสื้อแขนยาวสีซีด ได้หอบเงินสดจำนวนหนึ่งแสนบาท ที่เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิต ใส่ถุงผ้าดิบ แล้วเดินมาถวายวัดในวันงานบุญกลางพรรษา เงินนี่ยายขอถวายเพื่อสร้างเมรุนะ หลวงพ่อบุญสุดท้ายของชีวิตนี้แล้ว น้ำเสียงของยายแจ่มสั่นเครือ ขณะที่หลวงพ่อจันทร์รับถุงเงินมาและยกมืออนุโมทนา วันนั้นทั้งหมู่บ้านต่างร่วมงานกันอย่างอบอุ่นเสียงฆ้องเสียงกลองดังก้องลานวัดคึกคัก เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะญาติโยมต่างยกมืออนุโมทนา บุญให้ยายแจ่มบางคนซึ้งน้ำตาไหล แต่ผ่านไปหลายเดือนกองอิฐยังไม่มีเศษปูน ยังไม่ถูกเท ไม่มีวี่แววของการเริ่มก่อสร้างเมรุแม้แต่น้อย วันหนึ่งยายแจ่มจึงตัดสินใจเดินไปถามพระลูกวัด หลวงพี่เมนสร้างถึงไหนแล้วล่ะจ๊ะ พระลูกวัดหันมาด้วยสีหน้าแปลกใจ ยังไม่เริ่มเลยจ้ายายงบยังไม่ครบทางวัด ยังรอเงินบริจาคอยู่ หา แล้วยายที่ถวายไปตั้งแสนล่ะ พระลูกวัดนิ่งเงียบอยู่พักหนึ่งก่อนเอ่ยเบาๆ อาตมาไม่ได้เห็นเงินนั้นเลยจ้ะ ยายเงินผ่านทางโยมสมบูรณ์ทั้งสิ้น คำพูดนั้นดังก้องในใจยายแจ่ม เหมือนระฆังแตก เธอกลับบ้านไปด้วยหัวใจหนักอึ้ง คืนนั้นเธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้ป้าเขียด เพื่อนบ้านสนิทฟัง และเรื่องก็เริ่มแพร่ไปทั่วหมู่บ้านเหมือนไฟลามฟาง เช้าวันถัดมา หน้าศาลาวัดมีชาวบ้านหลายคนมารวมตัวกันอย่างไม่ได้นัดหมาย ต่างคนต่างถือซองบริจาคเก่าๆที่เคยเขียนชื่อไว้บนหน้าซอง บางคนถือสำเนาใบเสร็จ บางคนเพียงถือใจอันสั่นคลอนมาด้วยความคาใจ นี่ฉันให้ไปตั้งห้าพันเมื่องานผ้าป่าไอเมนนั่นยังไม่เห็นซักเสา แล้วฉันล่ะ ฉันบริจาคตั้งสามรอบรวมแล้วเกือบหมื่นหวังจะได้เมรุไว้เผาตอนแก่ตาย นี่มันยังไงกันเนี่ย เงินหายไปไหนหมด เมื่อสมบูรณ์มาถึงวัดในบ่ายวันนั้น ทุกสายตาก็จ้องมองเขาเป็นตาเดียว สีหน้า เขายังยิ้มปกติพูดจานุ่มนวลเหมือนทุกที ท่านทั้งหลายไม่ต้องห่วงนะครับ บัญชีทุกอย่างมีเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะขอเวลารวบรวมมาให้ดู ขอดูเดี๋ยวนี้เลย ชายชราคนหนึ่งตะโกนขึ้น เราไม่ใช่ควาย สมบูรณ์อึกอักเล็กน้อยก่อนจะตอบว่า มัน มันมีปัญหานิดหน่อยครับ ตอนฝนตกหนักเดือนก่อนน้ำท่วมบ้านผม เอกสารหลายอย่างเปียกหมด บางเล่มปลวกกินไปแล้ว แต่ผมจำยอดได้นะครับ ผมทำงานด้วยใจไม่เคยคิดเอาเปรียบใครเลย เสียงโวยวายเริ่มดังขึ้นชาวบ้าน เริ่มซุบซิบกันให้แซด ปลวกกินเฉพาะสมุดบัญชีวัดหรือไง ดีแต่พูดยอดเงินตั้งเป็นล้านไม่มีหลักฐานเลยเหรอ บ้านตัวเองสร้างใหม่หลังใหญ่โต ลูกเรียนมหาลัยเอกชน แล้วมาบอกว่าไม่มีเงินสร้างเมรุ ในขณะที่เสียงโต้เถียงยังคุกรุ่น หลวงพ่อจันเดินออกมาจากกุฏิด้วยใบหน้าเคร่งขรึม ท่านไม่พูดอะไร เพียงแต่มองไปที่สมบูรณ์ แต่เมื่อเสียงของหลวงพ่อจันดังขึ้น ชาวบ้านก็เงียบลงในทันทีทุกคู่สายตา หันมามองท่านพระชราผู้เปี่ยมด้วยบารมี เดินไปยังหน้าศาลาวัดก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น โยมสมบูรณ์หากไม่มีอะไรปิดบังก็จงนำสมุดบัญชีบันทึกยอดบริจาค และหลักฐานทั้งหมดมาแสดงต่อหน้าญาติโยมให้สิ้นข้อสงสัย สมบูรณ์หน้าเริ่มซีดยกมือไหว้แล้วพูดอ้อมแอม ผม ผมจะพยายามหามาให้ครับหลวงพ่อ แต่อย่างที่เรียนไว้เอกสารเสียหายเกือบหมดจริงๆครับ หลวงพ่อพยักหน้าเบาๆก่อนจะหันไปหาชาวบ้าน เช่นนั้นเราจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเพื่อให้ทุกอย่างโปร่งใส ใครมีข้อสงสัยหรือหลักฐานใดๆขอให้ส่งมา เสียงชาวบ้านเฮขึ้นอย่างมีความหวัง และในวันรุ่งขึ้นคณะกรรมการวัด ซึ่งประกอบด้วยคนเคร่งธรรมะ และซื่อสัตย์จำนวนห้า คนก็ถูกตั้งขึ้นทันที หนึ่งในนั้นคือ ลุงหม่อง อดีตครูใหญ่ที่ขึ้นชื่อเรื่อง ความยุติธรรม และน้าเย็น เจ้าของร้านของชำที่จดทุกบาททุกสตางค์ไม่มีเคยขาด คณะกรรมการเริ่มทำงานอย่างเข้มงวด พวกเขาไล่ตรวจสอบใบเสร็จบริจาคจากชาวบ้านทีละซอง เทียบกับสมุดบัญชีธนาคารวัดที่หลวงพ่อเก็บไว้บางส่วน และสำรวจสัญญาการจ้างผู้รับเหมาก่อสร้างที่สมบูรณ์เคยพูดถึง จนวันหนึ่งนะเย็นก็วิ่งหน้าตาตื่นมาที่วัดมือถือถุงซิปล็อกที่เต็มไปด้วยสำเนาเอกสาร หลวงพ่อ ลุงหม่อง ฉันเจอหลักฐานสำคัญ น้าเย็นวางเอกสารลงบนโต๊ะ นี่คือสำเนาใบโอนเงินจากสมบูรณ์ที่ใช้ชื่อวัด แต่ปลายทางกลับเป็นบัญชีชื่อสมบูรณ์วิทยากุล ลุงหม่องพลิกเอกสารดูทีละใบดวงตาฉาย แววตกใจจำนวนเงินไม่ใช่น้อยๆ นี่แสดงว่าเขาใช้ชื่อวัดรับบริจาคแต่เอาเงินเข้าบัญชีตัวเอง ฉันได้จากหลานสาวที่ทำงานธนาคารนั่นแหละนะเย็นพูด แต่เขาขอให้ปิดชื่อไว้นะ กลัวเดือดร้อน คณะกรรมการนำเอกสารทั้งหมดไปปรึกษาหลวงพ่อทันที และในเย็นวันนั้นหลวงพ่อก็ประกาศกลางวัดให้ชาวบ้านมาร่วมฟังความจริง ศาลาวัดแน่นขนาดด้วยผู้คนสมบูรณ์นั่งหน้าซีดอยู่ข้างหน้า ในขณะที่ลุงหม่องเป็นคนกล่าวสรุป จากหลักฐานที่เราตรวจสอบพบว่าเงินบริจาคจำนวนหลายล้านบาทไม่ได้เข้าสู่บัญชีวัด แต่ถูกโอนเข้าบัญชีส่วนตัวของโยมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ เสียงฮือฮาดังขึ้นบางคนถึงกับร้องไห้บางคนกุมมือภาวนา สมบูรณ์ยกมือไหว้หลวงพ่อน้ำตาไหลพราก ผมผิดไปแล้วครับ หลวงพ่อ ผมผมลำบาก ผมไม่ได้ตั้งใจจะโกง ผมจะคืนเงินทั้งหมด ผมสาบาน หลวงพ่อหลับตานิ่งแล้วกล่าวเบาๆแต่ชัดเจน การสำนึกผิดนั้นสำคัญ แต่ผลแห่งกรรมย่อมตามมาเสมอ โยมสมบูรณ์เราจะให้กฎหมายและศีลธรรมจัดการเรื่องนี้ หลังจากคำประกาศของหลวงพ่อจันทร์ทุกอย่างก็เป็นไปตามครรลองแห่งธรรมและกฎหมายชาวบ้าน พากันไปร้องเรียนที่อำเภอและแจ้งความกับตำรวจในข้อหายักยอกทรัพย์สินของวัด ไม่นานนักเจ้าหน้าที่ก็นำหมายเรียกมายื่นถึงสมบูรณ์ และมีการตรวจสอบบัญชีอย่างเป็นทางการข้อมูลจากธนาคารหลายแห่งยืนยันว่า เงินบริจาคจากชาวบ้านถูกโอนไปยังบัญชีส่วนตัวของสมบูรณ์จริง รวมแล้วเป็นเงินกว่า สิบ ล้านบาท วันที่เขาถูกควบคุมตัวขึ้น รถตำรวจชาวบ้านมายืนดู หน้าศาลาวัดมีชาวบ้านมารวมตัวกันหลายคน ยืนกอดอกบ้าง ยกมือไหว้หลวงพ่อที่ยืนเฝ้าอยู่อย่างเงียบงัน สมบูรณ์เดินออกมาด้วยสีหน้าซีดเซียวถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับแขนเบาๆ พาเดินไปยังรถกระบะตำรวจที่จอดรออยู่ริมถนนหน้าวัด เขาไม่ได้พูดอะไรไม่มีน้ำตา แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งละอายสับสนและยอมรับในชะตากรรม ยายแจ่ม พึมพำเสียงแผ่ว ไม่นึกเลยนะ จะทำกันได้ลงคอคนทั้งหมู่บ้านไว้ใจแกขนาดนั้น ลุงพูนยืนกอดอกส่ายหน้า ก็เคยนั่งวงข้าวด้วยกันแท้ๆ บอกบุญยังไงก็ยกมืออนุโมทนา นี่ มันหลอกกินศรัทธากันชัดๆ บางคนยืนก้มหน้า บางคนส่ายหัวอย่างผิดหวัง โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่เคยร่วมทำบุญ ด้วยความเชื่อมั่นในตัวสมบูรณ์ใบหน้าของพวกเขา เปื้อนน้ำตา แต่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความโกรธ มันคือหยดน้ำตาของความเสียใจที่ศรัทธาถูกหักหลัง เมื่อรถตำรวจแล่นออกจากวัดเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นเบาๆ แล้วค่อยๆห่างออกไป บรรยากาศจึงเริ่มคลี่คลาย แต่ไม่อาจลบความสะเทือนใจได้ ครอบครัวของสมบูรณ์อยู่ได้อีกไม่กี่สัปดาห์ ก่อนจะเก็บข้าวของย้ายออกจากหมู่บ้านไปเงียบๆ ลูกสาวของเขาที่เคยเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนในเมืองต้องหยุดเรียนกระทันหันด้วยเหตุผลเรื่องค่าใช้จ่ายและการถูกซุบซิบนินทา ส่วนภรรยาของสมบูรณ์หน้าตาเศร้าสร้อยไม่ออกมาพบปะใครอีกเลย บ้านหลังใหญ่ที่เคยเปิดไฟสว่าง มีรถยนต์จอดหน้าบ้าน กลายเป็นบ้านร้างประตูถูกล็อกสนิทรั้ว เริ่มมีเถาวัลย์ไต่ขึ้นทีละเส้น บางคืนที่ฝนตกหนักเสียงฝนกระทบบ้าน หลังนั้นกลับยิ่งทำให้ชาวบ้านที่เดินผ่าน รู้สึกหดหู่ราวกับได้ยินเสียงสะท้อนของกรรม บ้านที่สร้างจากเงินศรัทธาไม่อาจให้ความสุขที่แท้จริงได้ เพราะมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ วัดโพธิ์ทองที่เคยเต็มไปด้วยความระแวงค่อยๆฟื้นฟูความศรัทธากลับคืนมา หลวงพ่อจันทร์ให้ตั้งกองทุนโปร่งใส มีระบบบัญชีที่ตรวจสอบได้และประกาศรายรับรายจ่ายทุกเดือนกลางศาลาวัด ทุกบาททุกสตางค์ของโยมคือศรัทธาไม่ใช่แค่ตัวเงิน หลวงพ่อพูดในวันทำบุญเดือนถัดมา เราสร้างเมรุได้ด้วยศรัทธา แต่เราต้องรักษาศรัทธานั้นให้มั่นคงยิ่งกว่าเดิม ในอีกไม่ถึงหนึ่งปีเมรุหลังใหม่ก็เริ่มสร้างขึ้นจริงด้วยความร่วมมือจากทุกคนในหมู่บ้าน แม้จะใช้เวลานานกว่าเดิม แต่ทุกขั้นตอนก็โปร่งใสและเต็มไปด้วยความจริงใจ ยายแจ่มเองแม้จะเสียเงินไป แต่ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงความจริงและคืนความบริสุทธิ์ให้วัด เธอนั่งมองเมรุที่กำลังก่อสร้างจากศาลาวัดอย่างสงบพลาง พูดกับเพื่อนบ้านว่า บางทีบุญของเรามันไม่ใช่แค่สร้างเมรุ แต่มันคือการช่วยรักษาศรัทธาของทั้งหมู่บ้าน เรื่องนี้จึงจบลง ไม่ใช่ด้วยการลงโทษเพียงผู้กระทำผิด แต่ด้วยบทเรียนของความซื่อสัตย์และการไม่ยอมให้ความดีถูกทำลายด้วยความโลภ
ขอบคุณที่เข้ามารับฟังคลิปของเรา ฝากกดติดตามให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ